ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ถนนพระรามสี่นะครับ มุ่งหน้าตลาดคลองเตยนะครับนี่ เป็นพระรามสี่ฝั่งขาเข้านะครับ ด้านหลังก็จะมาจากพระโขนงนะครับ ถนนพระรามสี่นี่ยาวไปถึงนู่นนะครับ หัวลำโพงนะครับ อันนี้ก็คือตลาดคลองเตยนะครับนี่ ตลาดคลองเตยนะครับ เป็นยังไงวันนี้ ดูจากข้างนอกนี่ก็จะดูคึกคักอยู่นะครับนี่ เป็น วันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ แยกพระรามสี่นะครับตรงนี้ แยกพระรามสี่นะครับ ตลาดคลองเตย แล้วก็มาแยกคลองเตยนะครับนี่ถนน สุนทรโกษานะครับ ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับตรงนี้ สายสีน้ำเงินนะครับ เส้นพระรามสี่นะ โอ้รถก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ <laughs> แปดโมงกว่านะไปสายรถก็เยอะขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ถนนพระรามสี่ มุ่งหน้าไปทางหัวลำโพงนะครับ ขึ้นสะพานไทยเบลเยียมนะครับ ข้ามแยกวิทยุนะครับ นี่คือถนนพระรามสี่นะครับ ด้านขวาก็จะเป็น สวนลุมพินีนะครับ ก็พามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับถนนพระรามสี่ ตอนนี้ก็จะขึ้นสะพาน ไทยญี่ปุ่นนะครับ ข้ามแยกศาลาแดงนะครับ ก็ดูความเจริญตานะครับ <laughs> ในกรุงเทพนะครับ วันนี้ ท้องฟ้าอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับ ดูมันจะดูเป็นมัวมัวไปนิดนึงนะ สามย่านนะครับ สามย่านก็ ลงไปนะครับในวิ่งเลนขวาแล้วก็ลงไป ข้างล่างนะครับแยกสามย่าน สามย่านมิตรทาวน์นะครับ จามจุรีสแควร์วัดหัวลำโพง สวยนะครับตรงนี้มุมของ ตรงจุดนี้นะ ก็มาถึงแยกสะพานเหลืองนะครับ นี่ครับก็ขึ้นทางด่วนตรงนี้ก็ได้นะครับเลี้ยวซ้ายออกไป ก็มาถึงแยกมหานครนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นศาลแขวงศาลแขวงปทุมวัน แยกมหานครนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าถนนศรีพระยานะครับ เลี้ยวขวาก็รองเมือง ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสำหรับถนนพระรามสี่นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นหัวลำโพงนะครับใครจะเข้าหัวลำโพงก็ชิดขวาไปเลย เพราะว่ามันถนนตรงนี้มันหลายเลนมากนะน่าจะเจ็ดแปดเลนเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหเจ็ดช่องจราจรกันเลยครับ แยกหัวลำโพงนะครับนี่ เลี้ยวซ้ายก็จะไปทางตลาดน้อยนะครับ หัวลำโพงอยู่ด้านขวานะ ถนนพระรามสี่ก็ยังยังไม่สุดนะยังต่อไปอีก ถนนพระรามสี่นะครับมามาสิ้นสุดตรงนี้นะครับแยกไมตรีจิตเนี่ย นี่ครับก็จะยังรถไฟฟ้าใต้ดินเขาก็ จะไปตาม เส้นนี้นะครับ มาตรงนี้เลี้ยวซ้ายก็จะไปออก เยาวราชนะครับถนนลำพูนชัย ก็พามาดูกันอีกนะครับสำหรับเยาวราช กับวันอาทิตย์นี้นะครับ นี่คือถนนเยาวราชนะครับ ตัดกับถนนทรงสวัสดิ์ เช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็จะดูโล่งๆนะ นี่คือถนนเยาวราชนะครับ ดูจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ เยาวราชสำเพ็งเนี่ย โอ้ดูโล่งกันเลยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ ยังเช้าอยู่นะครับแปดโมงกว่าเอง นี่ก็เป็น ชัยหน้าเท้านะครับด้านขวา ด้านซ้ายก็สำเพ็งนะครับด้านขวาก็คลองถม แล้วก็มาที่แยกวัดตึก ฝั่งขวาก็จะเป็นหัวมุมทางนู้นนะครับจะเป็นเวิ้งนาครเกษมนะครับ เขา ปิดไว้นะครับ ไม่มีใครเข้าไปได้แล้วนะครับเขา ห้ามคนเข้านะครับ ก็เลี้ยวซ้ายนะครับแยกวัดตึกเลี้ยวซ้ายเข้าถนนจักรวรรดิ แล้วก็จะไปขึ้นสะพานปกเกล้านะครับ ข้ามไปฝั่งธน ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับ พี่น้องหลายๆท่านนะครับที่ ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะครับหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดบ้างนะครับอยู่ต่างประเทศ บ้างนะครับก็ ใครคิดถึงกรุงเทพนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับในช่อง Bao Rin นะครับ ก็มีจัดตามคำขอคำแนะนำบ้างนะครับบางทีก็จัดตาม ใจตัวเองด้วยนะครับ เส้นทางใหม่ๆซ้ำๆก็มีนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานปกเกล้านะครับ สะพานพระปกเกล้านะครับข้ามไปทางวงเวียนใหญ่ ทางด้านขวาก็จะเป็นสวนนะครับสวนลอยฟ้า อันนี้คือบรรยากาศเช้าวันอาทิตย์นะครับ พาเลาะกรุงเทพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกับช่อง Bao Rin วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ